โอเคนะครับหน่อยก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับอยู่ผมเมโตพีจีนะครับสื่ออยู่นี่แหละเราก็จะมา ดูคอนเสิร์ต Twenty One Pilots เป็นครั้งที่2นั่นเองนะครับผมนะซึ่งครั้งแรกเดี๋ยวผมแบบมาไม่ทันไงมาไม่ทันแค่นิดนึงอ่ะแล้วผมก็แบบเน็ตหลุดด้วยมีปัญหาด้านเน็ตนิดนึงนะหัวร้อนชิบหายเนี่ยนั่นเองนะก็นั่นเองครับ นั่นเองนะก็จะมาทำอันนี้ มาดูกันเลยนั่นเองนะ แต่ map ยังไม่โหลดสักทีว่ะฮัลโหล โอ้ my god สุดยอดเลยนะ แต่ อีกประมาณ1 นาทีเนี่ยก็น่าจะคอนเสิร์ตแล้วเองนะมะนี่ต้นชั่วโมงนะ มาเลยมาเลย โอเคนะครับผมนะแล้วเข้ามาแล้วคอนเสิร์ตยังไม่เริ่มสักทีวะฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต โอ้ my god คอนเสิร์ตเริ่มมาแล้วได้นะแต่ก็โอ้โหมีคนนี้เลยครับผมนะก็แบบยังไม่โหลดสักทีว่า โอ้โหสุดยอดแบบยังไม่โหลด โอ้นี่เขากำลังร้องเพลงอยู่นะครับ เพลงดังไปไหมฮัลโหล ประมาณนี้กำลังดีนะครับผมว่า เช็ดแค่ อือหือ เจ็ดแค่ยังไม่โหลดอีกโอ้โห โอ้ยเจ็ดแค่โอ้โห ได้ทำนะคลิปกูติดลิขสิทธิ์แน่นอนครับ เดี๋ยวผมเพิ่ม เสียงก่อนนะ เช็ดแค่เพลงก็เพราะอยู่นะครับผมนะ ก็เสียดายครับนะเอาตามึงยังไม่โหลดเลย Oh my god ใช่ครับ แล้วทำไมออสแอนิเมชันตรงนี้กูยังไม่โหลดสักทีวะ ผมไม่รู้จักเพลงนะแต่มันก็เพราะดีอ่ะ เอ้ยแบบเบืองยังไม่โหลดสักทีเนี่ย เวน โหชิต ping กูกด WSD ไม่ได้เลย ping คนชมดู ping โอ้แต่เพลงเพราะนะครับ เจ๊เค ตอนนี้เองนะเกมก็ได้ทำการค้างแล้วเนี่ยครับนะคอมกูโอ้ my god ทำไมกูยืนอยู่นิ่งๆวะเนี่ยปิง3โอ้ shit ดีได้นะตัดฉากไปฉากต่อไป แม่งนะครับ เหนื่อยชีพหายโอ้ my god ปิงแบบ เชี่ยปิงขึ้น20,000แล้ว กูเกิดมากูไม่เคยเจอปิงที่แม่งเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย โอเค มาแล้วกูมา teleport ไปที่ไหนวะเนี่ย โอ้มันเป็นทะเลนะเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ เออเนี่ยนี่แหละนะนำนะ นั่นเองนะก็เดี๋ยว นี่ พอวิ่งตรงนี้ครับเราจะวิ่งเร็วนะครับ มีเกมให้วิ่งสนุกด้วยกันนะ ผมเบาเสียงตัวเองนิดนึงนะแล้วก็ นี่โอเคมีเส้นสายฟ้าอยู่นะครับ แล้วดูโอ้โหโคตรสวยอ่ะท่านผู้ชมนะแต่ปิงกู 1,000 โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ คอมผมร้อนแล้วโอ้โหสุดยอดนะครับ เคส
Somebody stole my car radio, and now I just sit in silence.
เฮ้ยมันเมื่อกี้มันมีท่อนว่า someone steal my car radio มันเป็นแบบ quest ของ ที่ไว้ทำแบบรับไอ้อะไรนะไอ้หน้ากากอันนั้นน่ะหน้ากากโจรสีขาวๆอะ จะเป็นท่อนนั้น เฮ้ยมันบินได้ไงวะ เฮ้ยผมบินได้ผมบินได้เว้ย คนไทยบินได้ครับคนไทยบินได้ครับปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ครับคนไทยบินได้เว้ย
I ponder of something terrifying, but this time there's no sound to hide behind. I find
เพลงนี้ผมก็รู้สึกเฉยๆนะแต่อันนี้ได้ว่ะมันแบบ
consisting sentence that we're all
มันแบบสายกีตาร์ป่ะ
know why we here.
น่าจะ
Please stop
ปิง 1,000 แล้วไอ้เหี้ยแต่ก็ยังอัดคลิปได้อยู่นะครับ
There are things we can do, but from the things that work, there are only two, and from the two that we choose to do,
เช็ดแค่
will win and fear will lose. It is
ใช่นะโอ้ยเดี๋ยวเส้นสายฟ้าเส้นสายฟ้า
to pick one, please, because faith is to be awake, and to be awake for us to think, and for us to think, and to be
วิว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 
every rhyme to come across like I am.
แอนิเมชันเขาทำได้โคตรดีนะครับ
To think I have these thoughts so often I
บอกเลยนะคอนเสิร์ตนี้ไม่ควรพลาดนะครับ
stole my car radio.
ผมพลาดตอนต้นไปอีกโอ้ยเชี่ยเอ้ยกูไม่น่าออก map เลยนะครับ มาวะ ผมอยากบินได้ โอ้ผมบินได้แล้ว วิวคนไทยบินได้ เช็ดเค นี่ โอ้ยเดี๋ยวมีคนเดินมาด้วยโอ้ my god โดยรวมแล้วเนี่ย ในฉากนี้เนี่ยผมให้แบบ ประมาณเท่าไหร่วะ9 เต็ม 10เลยนะฮะอย่างนั้นนะ ก็ไม่ได้เวอร์ว้าอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็แบบดีนะ
Let's jump. 1, 2, 1, 2, 3, let's go.
จำเว้ย เช็ดแค่อะไรวะโอ้ my god เช็ดไอ้นี่กูให้เต็ม10เลย แต่9เต็ม10อยู่9เต็ม10อยู่ 9.5 เต็ม 10นะครับ เฮ้ยไม่แบบเช็ดแค่เอ้ยมันดีนะ เพลงมันดังไปครับฮัลโหล เพลงกูคลิปกูติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เช็ดแค่ว้าว ได้นะ ไปยืนบนกีตาร์ได้ปะ กูยืนได้เว้ยกูยืนบนกีตาร์เว้ยวิว นี่โอ้ขอบนหัวแม่ง โอ้ my god ไม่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 นะไม่นะไม่นะผมจะยืนอยู่ที่กอง ยืนอยู่ที่หำแม่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยตัวกูเด่นเลย วิวโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ตัวกู ชิดชิดชิด นี่นะนะยืนที่หำแม่งอุ้ยไม่ใช่ ยืนที่คอยีครับ แล้วทุกชมครับดูหน้าของอาโทชัดๆได้นะ ก็น่าจะหลอนสักแค่ไหนเนี่ยนะโอ้ my god ว้าวโคตรหลอนเลยนะครับอาโทครับ ปิง 20,000สุดยอดนะครับ นี่
I know it's dire, my time today.
นี่นะผมก็ขอปล่อยไว้เฉยๆนะท่านผู้ชมฟังเพลงไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรให้พูดนะเฮ้ยแต่กูเฮ้ยอันนี้กูบินแบบถาวรนะ เฮ้ยชื่อแค่ว้าว อันนี้ถ้าอยู่ที่แบบดำเนิน Map อยู่ที่ขั้วโลกอะไรเงี้ยนะหรืออะไรก็ไม่รู้ นี่แบบต่อไปนะครับ อัจฉริยะเลยนะครับ ก็ อะไรวะ Channel Your Mind what the fuck อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราจะฉากต่อไปนะครับ ได้เองนะ นี่ฉากต่อไปฉากต่อไป หรือว่ามันมีแค่นี้วะ เดี๋ยว ไปร้องเพลงเหรอครับคุณพี่ เหรอ ปิง 8,000 สุดยอดปิง 12,000 แอนิเมชันมันก็ยังไม่โหลดเนาะ จากครั้งที่แล้ว นี่นะ นี่เลย คือผมน่าจะชอบอันนี้มากที่สุดแล้วมั้งหรือไม่ก็ไม่รู้ว่าน่าจะชอบอันนี้มากที่สุดแล้ว แต่มึงก็ยังไม่โหลดสักทีเนาะ ไอเนี่ยแบบนะ เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน เนี่ยมึงก็ยังไม่โหลดสักทีเนาะไออันนี้เนี่ย คือเด้งใช่ไหมเนี่ยท่อน up and down เนี่ยมันจะมีแบบหลุมให้อยู่ด้านล่างนะแล้วมันก็แบบ เฮ้ยให้กูขึ้นไปกูอยู่คนเดียวเลยเนี่ย ผมอยากขึ้นไปลองไอ้ขึ้นไปเต้นบ้างอะตรงนั้นอะ เป็นปลาโลมาแล้วกันนะครับ นี่ท่อน up and down มันจะมีแบบอะไรเงี้ย นี่แล้วเสียงมันจะแบบมันเบาลงมันแบบทึบไอ้รู้เรียกไม่ออกนะครับพูดมันแบบพูดว่ายังไงผมไม่รู้นะแต่คือผมรู้สึกว่ามันเจ๋งอ่ะ แต่ก็ไม่แบบเวอร์วังขนาดนั้นแต่ก็เจ๋งอ่ะ แต่ผมว่าถ้าเลือกนะผมชอบคอนเสิร์ตของ Lil Nas X มากกว่าแต่นี้ก็ได้อ่ะ แต่ผมไม่ชอบตรงนี้คือมันแบบเวลาขึ้นมาแบบแล้วมันก็แบบอย่างนี้ตลอดเลยผมอยากขึ้นไปข้างบนน่ะ เนี่ยมันชอบเป็นแบบเนี้ย แล้วกูไปดูอะไรมาทำไมกูต้องมาแบบรีอะไรอย่างนี้ตลอดเลยรีแบบ teleport ขึ้นไปข้างบนอ่ะ อันนี้นะ ชิเคมีตัวกูไหมไม่มีโอ้ผิดหวังมากเลยครับไม่มีตัวกูขึ้นไป นี่เองนะ จบคอนเสิร์ตแล้วใช่ไหม จบยังวะ ยังไม่จบนะยังไม่จบนะครับ ก็นี่นะ เฮ้ยเขาให้โหวตเพลงใช่ไหม อ๋อ ไอ้เชี่ยกูรู้แล้วคือผมไอ้เชี่ยคือมันโคตรเจ๋งเลยเว้ยผมคิดรู้แล้ว คือมันจะให้ท่านผู้ชมเว้ยมันจะให้ท่านผู้ชมเว้ยโหวตเพลงอ่ะ แล้วมันแบบคือมันจะไม่ซ้ำกันด้วยคือให้ท่านผู้ชมโหวตเพลงอะไรอย่างเงี้ย ว่าจะเอาเพลงไหน อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบเฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว แต่มันก็ไม่ได้เจ๋งว่าวางขนาดนั้นหรอกแต่ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เพลงนี้แหละที่กูรอมานานครับนี่มาแล้ว แต่ผมเปิดเพลงดังๆเลย นี่กูลองมานานแล้วเพลง Suicide Squad ครับ กูไม่ได้ดูนะแต่คือผมเคยฟังอยู่ก็ชอบอยู่ เพลงที่กูรู้จักเพลงเดียวในวงนี้นะครับผมก็ไม่รู้จักวงนี้เหมือนกันนะผมก็ไป search ข้อมูลดูอ๋อคนนี้วงนี้ร้องเพลง Suicide Squad เอง นี่เลยเพลงที่กูรอมานานโว้เฮีย อ๋อเฮียเบิร์นได้ด้วย แล้วเพื่อนมันตัวยักษ์ได้ไงวะ ผมอยากตัวใหญ่บ้างอ่ะ โหยเฮียโห ภาพสมจริง .png ครับมึงเล่นตะมึงเป๋แบบนี้เลยโอ้โหสุดยอด แล้วมันยังไม่โหลดอีก ผมไม่ลืมว่าก็ได้ไหมไม่ได้ ใช่สินี่อย่างนี้เลย ผมอยากตัวใหญ่บ้างไปต้องไปยืนตรงไหนอะ ต้องไปยืนตรงนี้เหรอหรืออะไร ผมอยากตัวใหญ่อ่ะ เพลงที่กูรอมานานครับ ผมอยากตัวใหญ่ Hands up hands up เหรอเย่ เช็ดแค่ปิง30,000ไอ้3,000เช็ดแค่อุ้ยอุ้ยไม่มีแสงกระพริบด้วยวะ แล้วกูโดนอะไรพัดไปวะเนี่ย เช็ดแค่ว้าวเฮ้ยของอะไรร่วงมาวะ โอ้ยกูนอนทับอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันกด F ได้ด้วย ถ้ามันกด F เพื่อเพิ่มขนาดวะ ตัวใหญ่เลยเว้ย นั่นเองนะอู้ my god เชียเคว้าว ยืนแม่งเลยกระทืบแม่งเลยกระทืบหลักรอครับ มึงมายืนทำเพราะแสงอะไรวะแบบอย่างเงี้ย โอ้โหแสงอะไรเต็มตัวเลยเนี่ยโคตรแสบตา เฮ้ยมันมีข้างมืดด้วยตอนมืดด้วย เชด เฮ้ยอันนี้แบบเฮ้ยมันเปลี่ยนฉากว่ะ ตัวกูเป็นแบบนี้ได้ไงวะ มาครับ โอ้โห โอ้โห นะครับก็เปลี่ยนเพลงแล้วครับให้ท่านผู้ชมมาโหวตเพลงนะครับโอ้โหโคตรเจ๋งเลยระบบนี้นะแต่มันก็รู้สึกว่าไม่ได้เวอร์วังเลยนะแต่ก็เป็นระบบที่ดีนะ แต่มันก็รู้สึกเฉยๆไม่รู้โอ้ยแล้วกูจะรู้สึกยังไงวะถามจริง ใคร add friend กูมาวะ ฮาวฮะ โอเคครับเป็นเพลงนี้นั่นเองนะ ก็ นะครับ นี่ผมไปยืนบนกองด้วยนะครับ นี่ยืนได้ว่ะในแบบนี้โอ้ยผมโคตรชอบเลยแบบนี้มันยืนได้เว้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยก้อนไม่ก้อนไม่ก้อนมึงโอ้โหเพื่อนพากูลอยเลยไอ้เหี้ยพากูลอยเฉยนะครับเพื่อน ยืนกองยืนบนหัวได้ไหมเอ้ยยืนบนตัวได้ว่ะเชียเคว้าวแคปไว้ก่อนเลย เหมือนเดิมนะผมก็ไม่ค่อยรู้สึกว้าวนะเพราะว่าผมเคย cast ครั้งแรกไปแล้วไงเพราะตอนนั้นน่ะผมมีปัญหาโคตรเยอะไม่ใช่โคตรเยอะดีมันมีปัญหาประมาณ2อย่างด้วยกันเนี่ยนะคือผมมาคอนเสิร์ตไม่ทันประมาณ5นาทีหรืออะไรไม่รู้แหละแล้วผมแบบแม่งตอนนั้นแม่งก็แบบมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วยเฮีย นะครับ เพลงไม่ได้จะร้องไห้ไอ้เฮียนี่ <laughs> มาดูนะครับมาดูนะครับความ สมจริงของอาโทนะครับความสมจริงของอาโทครับ ความสมจริงของอาโทนะครับ ดูตานะครับดูตาครับ พอแล้วท่านผู้ชมก็บอกว่าขอบคุณสำหรับฝันร้ายนะครับคุณ AutoPHG เอ้ย ขอโทษนะครับคุณดูนะครับผม ได้เท่านะนี่คืออาโทนะครับ ดูฟันสิครับโอ้โหสุดยอดโคตรสมจริงเลยครับแล้วก็มีโอ้จมูกมีรูจมูกโอ้โห รูจมูก ในตาก็สมจริงมากเลยครับสมจริงมากเลยครับอาโทนะครับ เมื่อไหร่มึงจะร้องเพลงไอ้ อันนี้ผมรอมานานแล้วนะเดี๋ยวทำไมมันยังไม่ร้องเพลงสักทีวะ เดี๋ยว บ้าไอ ผมก็อัดมา20 กว่านาทีแล้วนะ ผมก็ขอไม่ตัดต่ออะไรมากนะจุด นั่นเองนะ ไอ้มึงร้องเร็วๆดิฮะทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเพลงวะเนี่ย หรือเป็นกูคนเดียวหรือเป็นคนทั้งเซิร์ฟ ถ้าเพื่อนแบบทำอย่างนี้ได้วะ แบบทำท่า emote แบบเร็วๆ speedrun อะไรเงี้ย เดี๋ยวระหว่างรอเพลงหาย bug เนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมดูหน้าอาโทรสุดหล่อเราสุดสมจริงให้เองนะครับ นั่นเองนะครับนะให้ดูไปนะครับล้อเล่นถุยไม่ใช่นะครับ <laughs> เล่นมุกชื่ออะไรของกูวะ อ้าวแล้วตัดไปเฉย อ้าว ชายเวเอ้าอันนี้จบคอนเสิร์ตแล้วเหรอ เอ้ากูไม่ได้ยินเสียงเพลงไอ้เหี้ยเอ้ยบั๊กเยอะชิบหายน่าจะไม่ใช่เป็นเพราะเกมหรอกน่าจะเป็นเพราะคอมกูมั้งครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับคอนเสิร์ตช่วยคอนเสิร์ตมาทุกต้นชั่วโมงนะครับ ได้นะถ้าสามารถดูรายละเอียดไปที่เว็บ Roblox ได้ไหมแล้วก็มาแบบตรงอีเวนต์กดไปนะครับ คอนเสิร์ตก็จบแล้วนะครับผมนะ ก็กูไม่ได้เสียงเพลงไอ้ นี่นะครับนะก็ นะครับกูไม่ได้เสียงเพลงนะสุดยอดไปเลยนะแล้วก็กูค่อนข้างที่จะชอบการแต่งตัวของไอวานชิบะนี้นั่นเองนะ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ <laughs> นี่แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาก่อนนั่นเองนะครับนะถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe มันก็อันเดียวกันนี่หว่ากดไลค์ด้วยกันนะครับนะแต่อย่าลืมกด dislike ด้วยถุยไม่ใช่นะครับนะก็ นี่นะก่อนว่าแต่ตึงที่ชมกันได้ไงก็สวัสดีถูกขอก่อนนั่นเองนะครับนะจะมีคลิปใหม่ๆมาแน่นะก็รอติดตามชมกันได้เลยแน่นะสำหรับ Q&A เนี่ยก็ยังไม่รู้มาตรงไหนเพราะกูขี้เกียจอยู่นะครับก็สำหรับที่นี่ผมขอ bye bye ลาไปก่อนนี่นะสวัสดีครับแล้วไอ้นี่แต่งชุดอะไรเนี่ยโจโจ้วะ น่าจะ